ต่อมาท่านพระมหาโมคคัลลานะเที่ยวจาริกไปโดยในก่อนๆนั่นแล พบเทวธิดาองค์นั้นซึ่งกำลังเสวยสมบัติอย่างใหญ่จึงเข้าไปใกล้ๆเทวธิดาองค์นั้นมีอัปสร1,000แวดล้อมมีอัตภาพประดับด้วยเครื่องอลังการมีภาระประมาณ60เล่มเกวียน ไหว้ด้วยเสียงกล้าวก็คือค้อมศีรษะไหว้พระเถระนะไหว้พระโมคคัลลานะ ใกล้ๆเท้าพระเถระแล้วยืนณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง อันนี้เป็นธรรมเนียมของเทวดาเขาจะยืนทำความเคารพ แม้พระเถระเมื่อจะถามบุพกรรมที่นางทำไว้จึงกล่าวว่า นกกระเรียน แปลกดี ในสวรรค์มีนกด้วยนะแต่ว่ามันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานมันเป็น เหมือนนกเขาเรียกว่านกทิพย์หรือนกกายสิทธิ์ เหมือนพวกผีเสื้อพวกอะไรเงี้ยก็เป็นของกายสิทธิ์ที่เกิดขึ้น เราไม่ใช่บอกโอ้โหขึ้นไปแล้ว นะพากันไปเลี้ยงสุนัขไปเลี้ยงบัวเลี้ยงควายอยู่ดาวดึงส์ <laughs> อันนั้นก็เกินไปแล้วนะมีนกกระเรียนด้วยแถมไม่พออีกนะมีนกกระเรียนนกยูง นกยูงหลายสายพันธุ์คงจะมีนกยูงสวรรค์มันหน้าตาเป็นยังไงเราก็คงจะคิดกัน คือมันเป็นนกยูงที่เป็นกายสิทธิ์ มันเป็นเหมือนเครื่องประดับสวรรค์เป็นเครื่องประดับยศให้กับเจ้าของวิมาน แสดงว่านางนี้ก็คงจะมี ความผูกพันมีสายบุญเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญด้วย <coughs> นกด้วยขนนกด้วยอะไรประมาณสักอย่างหนึ่งแหละมันถึงสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้น ถ้าเราเคยได้ดู case study หรือดู ใน ส่วนที่คุณครูไม่อยากมาให้พวกเราดูเห็นไหม จุดเทียนโคมคประทีปใช่ไหมเขาเปลวเทียนก็ไปเป็นแหวนอย่างเงี้ยแปลกดีนะ ดังนั้นมันก็มีเหตุการประกอบในโลกก่อนจากส่วนหยาบแล้วมันเป็นส่วนละเอียด อันนี้ก็เหมือนกันไปเห็นนกกระเรียนนกยูงและหงส์ และนกดูเหว่า ไอ้นกดูเหว่าเนี่ยมันเพราะตรงไหน <laughs> ที่วัดนี่มันมีเยอะเหมือนกันนะ ตื่นเช้าๆว่าโอ้โหมันร้องดัง ดังลั่นไปหมดเลย เราก็ยังคิดว่ามันเพราะตรงไหนเสียงมันดังดัง <laughs> แต่บางคนก็บอกเสียงขอให้มีเสียง เหมือนนกกาละเวก ไอ้นกกาละเวกเนี่ย เขาว่ามันคนละสายพันธุ์กับนกดูเหว่านะ แต่นกกาละเวกนั้นมันจะเป็นนกที่อยู่ใน สวรรค์ ชั้นที่หนึ่งเนาะอยู่แถวป่าหิมพานต์ ความไพเราะของเสียงนกดูเหว่า ของนกกาละเวกนะ เขาบอกเพราะขนาดว่า หญ้าไอสัตว์ที่กำลังจะเคี้ยวหญ้าเนี่ย ต้องหยุดเคี้ยวเพราะมันเพราะจับใจ กลัวเสียงเคี้ยวตนเองมันจะไป กลบเสียงนกกาละเวก ดังนั้นแม้แต่พวกสัตว์ที่มันกำลังไล่จับกินกันเนี่ยพวก คชสีพวกอะไรราชสีอะไรต่างๆเนี่ยนะที่อยู่สัตว์ที่กินเนื้อที่อยู่ป่าหิมพานต์เนี่ยกำลังจะไล่ล่ากันเนี่ย มันเหมือนทุกอย่าง ค้างไปหมดเลย ไม่กล้าวิ่งต่อพอได้ยินเสียงนกกาละเวก กลัวเสียงวิ่งนั้นมันจะรบกวนไม่ได้ยินเสียง โอ้เข้าท่าดีเหมือนกันนะ นี่เราเอามาลองในประเทศไทยเรานี่คงจะ <laughs> เนาะก็คงจะสงบขึ้นพอเสียงน้องนกกระเวกร้องแล้วทุกคนเงียบนิ่งเลยอย่างเงี้ยเข้าท่าดี ดังนั้นเนี่ย นกดูว่าวล้วนเป็นทิพย์นี่ไงเขาบอกเป็นทิพย์ส่งเสียงไพเราะแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเป็นนกสวรรค์แล้วก็อาจจะไพเราะนะ แต่ในโลกมนุษย์เนี่ยมันยังว้าวว้าวเนี่ยรู้สึกเอ๊ะมันเพราะตรงไหนเราก็มานั่งคิด <laughs> ทำไมคนบอกว่าเสียงมันเพราะ อาจจะแล้วแต่คนชอบเนาะ เสียงไพเราะชุมนุมกันอยู่วิมานนี้ดาดาษด้วยบุพชาตินะก็คือ ดอกไม้น่ารื่นรมวิจิตรเป็นอันมากทั้งเทพบุตรเทพธิดาก็มาคบหาสมาคมกันดูก่อนเทพีผู้มีอานุภาพมากท่านนั่งอยู่ในวิมานนี้เหล่าเทพผู้มีฤทธิ์ก็สำแดงฤทธิ์มีรูปเป็นอันมากและเทพอัปสรเหล่านี้ก็ฟ้อนรำขับร้องและรื่นเริงกันรอบๆท่าน คือไปเนี่ยท่านไปเห็นโอ้ยวิมานนี้มันแปลกนะมีพวกนกอย่างพวกนกกระเรียนนกยูงหงส์นกดูบ่าวด้วยมันเป็นกลุ่มๆมันก็ร้องสลับกัน เสียงไพเราะเพราะพริ้งก็เหมือนว่าดนตรีนกอะไรประมาณนี้นะ เสียงไพเราะชุมนุมกันแล้วก็มีเหล่าพวกบุพชาติโอ้โหมีสวนดอกมงดอกไม้เต็มไปหมดเลยมีพวกเทพบุตรเทพธิดามานั่งล้อมรอบร่ายรำให้ แล้วก็เหมือนเป็นการแสดงฤทธิ์ต่างๆให้เจ้าของวิมานมีความรื่นรมอย่างนั้นนะ ท่านเห็นก็เกิดความแปลกใจก็ไปถาม เทพธิดาท่านนี้